ดูไปดูไปมาเทพสิริหงส์ทองเป็นเจ้าบอกว่า
เทพสิริหงส์ทอง
อยากจะคว้าชัยอยากจะคว้าชัยมาเพิ่มของไปอย่างนี้ ว่างั้นจะดูไปดูมา นางคำผึ้งไล่บี้
กับนางคำผึ้ง
ขี่คอเลยจ้า ขี่คอเอาเลยเทพสิริหงส์ทอง สิริหงส์ทองกางปีก กางปีก กางปีก จิกเลย จิกแล้ว จิกแล้ว นางคำผึ้ง นางคำผึ้งมีเหล็กไหนมีเหล็กไหนมีเหล็กไหนแล้วก็ต่อยไปต่อยมา
นางคำผึ้งกับเทพสิริหงส์ทอง
ต่อยไปต่อยมา
คู่ที่สามประเภท
ต่อยไปต่อยมาเทพสิริหงส์ทองจิกตี
ของครับ
จิกตี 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 กระชาก กระชากแล้ว ชากแล้วว่ายังไง ระยะ 70 เมตรสุดท้าย ตบไม้พาย เปิดไม้พาย น้ำแตกกระจุยกระจาย ก็มองตามสายตา มองไปมองมา หากไม่มีอะไรผิดพลาด ตาของตากซับขึ้นมา คำผึ้ง คำผึ้ง คำผึ้งจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ ในเมื่อเทพสิริหงส์ทองเริ่มจะเปิดไม้พาย ฉีกหนี ฉีกหนี ระยะสุดท้ายไปเท่าไหร่แล้ว คำผึ้งหงส์ทอง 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 เข้าเส้นชัย